เอาล่ะสำหรับวิจิแลนเต้ My Hero Academia ซีซั่นสองนี้ เรื่องราวหลังจากนี้มันจะเริ่มต้นที่ป๊อปได้เดินทางไปโอซาก้าไปกับโคอิจินะเพราะได้รับเชิญให้เป็นไอดอลศิลปินขึ้นเวทีในงานเทศกาลของห้างแห่งหนึ่งในโอซาก้างานนี้มันก็มีไอดอลดังๆหลายคนไปร้านต่างๆเองก็จะมาออกงานด้วยแต่โคอิจิแม่งทำเรื่องตั้งแต่แรกเลยเพราะมัวแต่ซื้อข้าวกล่องจนตกรถไฟที่โตเกียวทำเอาป๊อปใจหายแวบเลยสงสัยต้องไปก่อนคนเดียวแล้วแต่ปรากฏว่าพอรถไฟจอดที่สถานีถัดไปโคจิกระดันขึ้นรถไฟมาจนป๊อปตกใจว่านายตามรถไฟทันด้วยเหรอแต่โคจิบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตอนรถไฟมันออกไปอะฉันก็กระโดดเกาะรถไฟแวบแรกก็เกือบร่วงแล้วทว่าจู่ๆอัตลักษณ์มันแสดงพลังบางอย่างออกมานั่นคือปกติเนี่ยอัตลักษณ์ฉันมันจะเหมือนปล่อยพลังงานบางอย่างออกมาทำให้ร่างกายลอยจากพื้นนิดนึงใช่ไหมแต่คราวนี้มันตรงข้ามมันโดดติดกึกติดเนิบเข้าตัวรถไฟเลยเอาจริงบางทีฉันอาจจะเผลอใช้โดยไม่รู้ตัวแบบเวลาเลี้ยวโค้งเนี่ยฉันรู้สึกว่ามือมันติดหนึบกับพื้นมากกว่าปกติแต่ก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าฉันมีพลังแบบนี้ด้วยและพอไปถึงโอซาก้าโคจิก็โชว์ใหญ่เลยนี่ไงป๊อปนี่ไงพลังแบบนี้ไงเกาะเดิบเลยซึ่งป๊อปบอกว่าเดี๋ยวก็โดนด่าหรอก <laughs> ทางนี้ทั้งคู่ก็ตรงไปยังห้างที่มีการจัดงานโดยป๊อปก็ได้ไปขึ้นเวทีร้องเพลงที่นั่นซึ่งที่นี่เองก็มีแฟนคลับของป๊อปตามไปดูด้วยและพอป๊อปแสดงเสร็จความจริงแล้วจะกลับเลยก็ได้แต่เนื่องด้วยโมโคโตะฝากป๊อปกับโคอิจิดูสภาพงานหน่อยว่างานเทศกาลที่เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเอาไปจัดที่ดารุฮตะบ้างทั้งคู่เนี่ยก็เลยเดินเที่ยวงานจนได้เจอกับสาวเรียกลูกค้าร้านข้าวหน้าปูโดยเธอคนนี้มีชื่อว่าคานิโกะคานิโกะเนี่ยขับหุ่นปูมาเลยไอหุ่นตัวเนี้ยเป็นหุ่นยกของรุ่นพิเศษของร้านมันก็เลยค่อนข้างมีเอกลักษณ์นิดนึงซึ่งคานิโกะก็กะว่าจะขึ้นหุ่นปูตัวเนี้ยขึ้นไปแสดงบนเวทีแต่ปรากฏว่าพอถึงคิวของเธอเธอดันปวดท้องเลยบอกเจ้าของร้านว่าเดี๋ยวหนูขอไปอี้หน่อยนะคะ <laughs> คานิโกะก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็หายไปยาวเลยโดยระหว่างนี้เราก็มาดูที่นารุฮาตะกันบ้างตอนนี้นารุฮาตะมีฮีโร่คนหนึ่งคอยดูแลอยู่นั่นก็คืออีเลเซอร์เฮดเอาจริงๆตัวอีเลเซอร์เฮดเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกแต่ซึกาอุจิเนี่ยขอร้องให้อีเลเซอร์เฮดช่วยสืบและหาข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติดที่มีชื่อว่าทริกเกอร์หน่อยและอย่างวันนี้อีเลเซอร์เฮดก็เจอสองคนเป็นคาเมนไรเดอร์ <laughs> จริงๆไอ้สองคนเนี้ยมันมีอัตลักษณ์แมลงพอมันใช้ทริกเกอร์ปุ๊บมันก็แปลงร่างเป็นไรเดอร์เลยหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะจากนั้นก็ใช้ดับเบิลไรเดอร์คิกโจมตีใส่อีเลเซอร์เฮดแต่ก็แน่นอนว่าทำอะไรอีเลเซอร์เฮดไม่ได้เพราะแค่จ้องทีเดียวอัตลักษณ์พวกมันก็หายไปจนอีเลเซอร์เฮดสามารถจับตัวพวกมันได้อย่างง่ายดายซึ่งอีเลเซอร์เฮดก็ขอเจรจาดีๆว่านี่แค่มีเรื่องอยากคุยด้วยไม่ได้กะจับพวกนายเอาจริงๆการที่พวกนายใช้ทริกเกอร์แต่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนมันก็เท่ากับว่าพวกนายไม่ได้ผิดอะไรนะจะบอกว่าฉันใช้กำลังโดยใช้เหตุก็ได้ดังนั้นมาแลกเปลี่ยนกันดีกว่าเดี๋ยวฉันจะปล่อยพวกนายไปแลกกับพวกนายบอกข้อมูลฉันหน่อย ตอนแรกไอ้สองพี่น้องเนี่ยมันก็จะไม่เชื่อนะ แต่พอเรเซอร์เฮดนำรูปของคนคนหนึ่งออกมา และถามทั้งสองว่ารู้จักชายคนนี้ไหมทั้งสองเนี่ยก็ตกใจเลย เพราะชายในรูปมีชื่อว่าคามะยังเป็นเพื่อนทั้งสองคนทั้งสองเนี่ยก็เป็นห่วงคามะยังมาก เพราะคามะยังหายตัวไปนานแล้วได้เรเซอร์เฮดก็เลยเล่าให้ฟังว่าคนที่พวกนายเรียกว่าคามะยังอ่ะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเพราะก่อนหน้านี้ได้ใช้ทริกเกอร์จนขยายร่างยักษ์และอาละวาดไปทั่ว จากนั้นพอโดนระงับเหตุคามะยังเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บจนต้องไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ แต่ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วทำให้สองพี่น้องเนี่ยคุยกับอิเลเซอร์เฮดดีๆนะ แล้วบอกว่าก็ไม่แปลกนะคามะยังเนี่ยจะไปใช้ยาอันตรายเข้าเดซี่ได้อิเลเซอร์เฮดพอได้ยินแบบนั้นก็ถามเลยยาอันตรายหมายความว่ายังไงด้านไรเดอร์ทั้งสองก็เลยบอกว่าก็ก่อนหน้านี้ไม่นานมันมีการปล่อยทริกเกอร์รุ่นพิเศษออกมา เป็นรุ่นที่ผสมยากระตุ้นใช้แล้วมันอันตราย พวกเราเนี่ยก็ห้ามแล้ว แต่คามะยังอ่ะไม่ฟัง ผลก็เลยกลายแบบนั้นนั่นแหละ แต่ของพวกเราไม่ใช่พวกเราซื้อมาอย่าถูกกฎหมายนะเอเลเซอร์เฮดก็มองหน้าเลย แล้วบอกว่ามันมีขายแบบถูกกฎหมายด้วยเหรอวะถามเอาอีกสองคนเบิร์หน้าหนี <laughs> ไม่คุยไม่เอาไม่พูด ซึ่งเอเลเซอร์เฮดก็ไม่ว่าอะไร แต่อยากถามข้อมูลต่อนั่นคือ อยากรู้ว่าสองคนนี้ได้ยินข่าวเรื่องการขนย้ายสินค้าบ้างไหม หรือไม่ก็ล็อตต่อไปจะไปขายที่ไหน หากรู้แล้วก็ช่วยบอกทีและจะให้เจอกับคามะยัง แต่สองคนนี้บอกไหมไม่รู้ เพราะเรื่องมันตัดกลับมาที่โอซาก้าบ้าง และตอนนี้คานิโกะไปอี้ตั้งนานแล้วยังไม่กลับมาเลยทำให้เจ้าของร้านไม่มีทางเลือกนะเพราะคิวต่อไปเป็นคิวของร้านต้องขึ้นแล้ว เจ้าของร้านก็เลยขอให้ป๊อปขึ้นหุ่นแทน จนป๊อปกับโคอิจิถามว่าแบบนี้จะดีเหรอครับ ให้ไอดอลคนอื่นมาขึ้นแทนไอดอลของร้าน แต่เจ้าของร้านบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่คานิโกะไม่ใช่พนักงานประจำแล้วก็ไม่ใช่ไอดอลของร้านด้วย เธอเป็นพนักงานชั่วคราวที่เพิ่งเข้ามาทำงานไม่นานนี้เอง แต่ทำงานดีไง ยืนหน้าร้านปุ๊บขายของหมดด้วยความรวดเร็ว ฉันก็เลยจ้างไว้ ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่า ความจริงแล้วคานิโกะเป็นตำรวจ แถมที่หายไปเนี่ยไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำแต่ไปเปลี่ยนชุด เพราะคานิโกะกำลังร่วมมือกับสุกาวุจิและแฟนกรรมในการหาหลักฐานและตามจับพวกลักลอบขนยาเสพติดซึ่งตอนนี้กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลย เพราะพวกขนยามันกำลังโคถ่ายยา โดยการอำพรางว่าพวกมันกำลังขนข้าวกล่องของร้านข้าวหน้าปู แถมยาเสพติดที่ว่าก็คือทริกเกอร์นั่นเองทั้งนี้ต้องบอกว่าสินค้าของร้านขายข้าวหน้าปู หลักๆเนี่ยมันคือปูทั้งหมดเลย ปูแช่แข็งข้าวหน้าปู ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับปูเนี่ยมันขายหมดเลย แต่อันที่ดังจริงๆเลยก็คือปูสดแช่แข็ง ดังนั้นแพ็กเกจมันเนี่ยจะถูกห่อหุ้มเอาไว้อย่างหนาแน่น การตรวจเช็คธรรมดาจากภายนอกแทบจะไม่รู้เลยว่าอันไหนมันเป็นสินค้าปลอม และเพราะแบบนี้นี่แหละคานิโกะก็เลยแฝงตัวมาเป็นพนักงานของร้าน เพื่อที่จังหวะแบบนี้คานิโกะจะได้เข้าไปคุยกับคนของร้านโดยตรง และอ้างว่ามันมีออเดอร์ผิดค่ะหัวหน้าสั่งให้มาเช็ค มันก็เลยทำให้ไม่มีใครสงสัยคานิโกะก็เลยสามารถเช็คของได้อย่างง่ายดายและวิธีการตรวจของคานิโกะคือการยิงบาร์โค้ดเพราะสินค้าของร้านนั้นมันจะมีสินค้า A B และ C เพราะว่าจู่ๆมันก็มีบาร์โค้ดหนึ่งโชว์ออกมาว่าเป็นสินค้าชนิดดีสินค้าชนิดพิเศษ ซึ่งอันนี้แหละแน่นอนคานิโกะก็เลยแกะหีบห่อเลย และพบว่าใช่จริงๆด้วย มันมีของกลางซ่อนอยู่ด้านในปะปนมากับเจลแช่แข็งนั่นเองคานิโกะก็รีบติดต่อบอกสุกาอุจิและแฟนกรรมว่าได้หลักฐานแล้วข้อมูลทุกอย่างอยู่ในแท็บเล็ตนี้ แต่ว่าในตอนนั้นอยู่ดีๆก็มีพนักงานคนหนึ่งเดินมาทางคานิโกะเพราะถามว่าเป็นไงบ้างครับคุณคานิโกะออเดอร์มีปัญหาเหรอครับ เอ้าและนั่นแกะแพ็กเกจออกแล้ว แบบนี้ก็เอาไปขายไม่ได้แล้วสินะครับ ซึ่งคานิโกะก็รำคาญแม่งยุ่งยาก แต่ที่สำคัญที่สุดคือ แกเป็นใครคานิโกะพูดไปเอาปืนขู่ไป แต่ไอพนักงานคนนี้ก็บอกว่าผมเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ครับแต่คานิโกะบอกว่าตอแหลฉันจำหน้าพนักงานพาร์ทไทม์ทุกคนได้ งานนี้คานิโกะรีบติดต่อไปหาสโกจิซ้ำเพราะบอกว่าคราวนี้นอกจากได้ของกลางแล้วยังจับตัวผู้ต้องสงสัยได้ด้วย แต่ในตอนที่คานิโกะกำลังคุยกับสโกจิจู่ๆไอ้คนร้ายมันก็สวมวิญญาณ The Flash เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และจิกปืนกับแท็บเล็ตของคานิโกะไปอย่างง่ายดายทำเอาคานิโกะตกใจเลยคานิโกะจึงรีบแจ้งทุกคนว่าแย่แล้วพบตัว villain เท่านั้นแหละแฟตกัมออกโรงแฟตกัมบอกว่าเดี๋ยวเมื่อมี villain เนี่ยเป็นหน้าที่ของฉันแล้วสินะ ซึ่งแน่นอนว่าสุกาจิก็ตามมาด้วยเช่นเดียวกัน โดยสุกาจิได้ชักปืนขู่แล้วก็บอกว่าอย่าขยับ นี่แกมาทำลายหลักฐานสินะ ซึ่งไอ้คนร้ายเนี่ยมันก็บอกว่าถูกต้องฉันแค่มาเก็บกวาด พูดจบปุ๊บไอ้คนร้ายมากดแท็บเล็ตทำให้แขนกลปูที่มีคนนั่งอยู่มันขยับเอง และพุ่งไปโจมตีแฟตกัมแต่ดีหน่อยว่าอัตลักษณ์ของแฟตกัมคือดูดซับแรงกระแทก ดังนั้นไอ้แขนกลพวกนี้ทำอะไรแฟตกัมไม่ได้ แต่มันมีคนนั่งอยู่ด้านในนะสิและคนพวกนี้เป็นคนบริสุทธิ์ด้วย มันก็เลยทำให้แฟตกัมสู้ยากเพราะเป็นแบบนี้คานิโกะก็เลยจำเป็นต้องเข้ามาช่วย โดยการใช้อัตลักษณ์กรรไกรทำการตัดที่นั่งของหุ่นยนต์ปูจนสามารถช่วยคนขับออกมาได้ และอัตลักษณ์กรรไกรของคานิโกะนี้มันสามารถตัดได้ทุกอย่างที่ร่างกายของเธอหนีบได้ แต่เนื่องด้วยคานิโกะไม่ใช่ฮีโร่นะ ดังนั้นการใช้อัตลักษณ์ถือเป็นเรื่องต้องห้าม แต่ก็สถานการณ์แบบนี้มันช่วยไม่ได้คานิโกะก็ร่อยๆไป และพอหุ่นยนต์ปูไม่มีคนขับแล้ว แฟนกรรมก็ฉีกกระชากหุ่นยนต์ปู จนก้ามมันขาด ส่วนคนร้ายเมื่อกี้ไม่อยู่ห่าง แต่ก็โดนสุกาจิเอามือชี้หน้า งานนี้สุกาจิไม่ปล่อยให้ผู้ต้องสงสัยละสายตาแน่ เพราะหากเผลอแผลบเดียวมันคงใช้อัตลักษณ์ของมันหนีแน่นอน ซึ่งคนร้ายมันก็รู้ว่าสุกาจิเล็งอะไรไว้ คนร้ายมันก็เลยกดแท็บเล็ตทำการเรียกหุ่นยนต์ปูไปยังรถขนของ จากนั้นก็ระเบิดต้ม เป็นการทำลายหลักฐาน จากนั้นตัวมันก็พยายามเร่งความเร็วเพื่อหนีสุโกจิแต่ว่ามันก็ไปได้ไม่ไกลนะทำให้สุโกจิรู้ตัวว่าการเร่งความเร็วของมันมีขีดจำกัด ดังนั้นมันใช้บ่อยๆไม่ได้แน่ และจังหวะที่มันไม่ได้ใช้ก็เป็นจังหวะที่สุโกจิจะยิง และสุโกจิค่อนข้างแม่นยิงปืนนัดเดียวโดนขาคนร้ายแบบถากๆทำให้คนร้ายเนี่ยมันล้มลงไป และจังหวะนั้นนั่นเองเมื่อตำรวจก็วิ่งเข้าไปรุมเพื่อจับมันก่อนที่มันจะวิ่งหนีไป แต่ผู้ตำรวจเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าการเร่งความเร็วมันนั้นไม่ใช่แค่การวิ่งเร็วแต่พอมันเร่งความเร็วทุกอย่างโดยรอบมันจะดูช้าไปหมดราวกับเวลาถูกหยุดไว้จะเรียกว่าคนร้ายอยู่ใน Speed Force ก็ว่าได้ <laughs> ดังนั้นกดตัวมันไว้อะไม่มีความหมายคนร้ายที่ทำการเร่งความเร็วรอบนอกมันก็เหมือนกับหยุดนิ่งมันก็เลยเดินหนีการจับตัวได้อย่างชิวๆไม่เพียงเท่านั้นนะคนร้ายมาได้หยิบปืนของตำรวจมายิงใส่ตำรวจปังปังปังด้วยแต่คนร้ายเนี่ยมาดูก่อนแล้วว่ากระสุนเนี่ยเป็นกระสุนยางแถมมันยิงใส่เสื้อเกราะกันกระสุนด้วยดังนั้นไม่มีปัญหาตำรวจไม่ตายมันไม่ได้อยากฆ่าใครแต่ตอนคนร้ายไปยิงสุโกจินั้นมันได้กระซิบกับสุโกจิว่าแต่ถ้าตายไปก็ขอโทษด้วยนะจากนั้นก็เปงเปงเปงเรียบร้อยเวลาเริ่มเดินตำรวจทุกนายก็โดนยิงล้มลงไปทำให้คนร้ายหนีไปได้ ทั้งนี้บางคนอาจจะถามนะว่าเอ้าแล้วแฟนกรรมกับคานิโกะทำไมไม่อยู่ช่วยคำตอบคือตอนนี้สองคนนี้กำลังยุ่งเนื่องด้วยพอรู้ว่าหุ่นยนต์ปูเนี่ยมันระเบิดได้ทั้งคู่ก็เลยต้องรีบกลับเข้าไปในงานเพื่อจะดูว่าเฮ้ยแล้วหุ่นยนต์ที่อยู่ในงานน่ะมันจะระเบิดไหมซึ่งตอนนี้หุ่นยนต์ในงานที่ป๊อปขับอยู่มันก็อาละวาดไปทั่ววิ่งแทะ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 จนงานมันพังเละเป็นท่าทำให้โคอิจิที่บังเอิญเจอเสื้อคลุมออกไหมเวอร์ชั่นซือเต็นคาคุของโอซาก้าทำการซื้อเสื้อเลยแล้วก็ปลอมตัวเป็น The Crawler ทำการไล่ตามหุ่นยนต์ปูไปจนสามารถไปเกาะติดเดิมกับหุ่นยนต์ปูได้สำเร็จแต่ก็หยุดหุ่นยนต์ปูไม่ได้แม้จะมีปุ่มฉุกเฉินเนื่องจากหุ่นยนต์มันคลั่งอยู่นะแต่ก็โชคดีเพราะแฟตกัมและคานิโกะมาพอดีแต่แฟตกัมอะวิ่งช้าตามหุ่นยนต์ไม่ทันคานิโกะก็เลยเสนอให้แฟตกัมใช้ท่านั้นมาเป็นท่าคู่ของสองคนนี้นั่นคือแฟตกัมทำการเขวี้ยงคานิโกะไปหาหุ่นยนต์ปูคานิโกะก็ลอยละลิ้วไปด้วยความรวดเร็วจากนั้นก็ใช้ขาทำการหนีบหุ่นยนต์ปูจนขาหุ่นยนต์ปูมันขาดทำให้หุ่นยนต์ปูเนี่ยมันกลิ้งแทะต่อไปทว่าอันตรายยังไม่หมดเพราะหากป๊อปยังไม่ออกมางานนี้ป๊อปโดนระเบิดตายแน่แถมคานิโกะเองก็กำลังงงว่าเอ้านั่นป๊อปจังแล้วก็พ่อหนุ่มที่ตามป๊อปจังนี่นาไงสถานการณ์เป็นแบบนี้ได้แต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนเราช่วยป๊อปจังออกมาก่อนด้านคานิโกะกับโคอิจิก็รีบวิ่งไปและช่วยป๊อปออกมาจากหุ่นยนต์ปูโดยการใช้อัตลักษณ์กรรไกรทำการตัดที่นั่งเหมือนที่เคยตัดไปก่อนหน้านี้แต่พอป๊อปออกมาได้ปุ๊บอยู่ดีหุ่นยนต์มันก็เริ่มส่องแสงวาบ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 แบบนี้แน่นอนจะระเบิดแน่นอนคานิโกะก็เลยบอกให้ทุกคนรีบหนีเร็วแต่ป๊อปนั้นดันลื่นเพราะเหยียบโปสเตอร์ที่พื้นทำให้เธอล้มแบบนี้ป๊อปหนีไม่ทันแน่โคจิก็เลยรีบพุ่งไปคว้าตัวป๊อปไว้จากนั้นก็พยายามเร่งความเร็วเพื่อหนีหุ่นยนต์ที่กำลังจะระเบิดทว่าไม่ทันแน่แล้วไฟมันกระพริบทีแล้วและในตอนนั้นนั่นเองแฟนกรรมก็โผล่มาเราก็บอกว่าฉันมาเวลและก็ตัวทับหุ่นยนต์ปูไว้เพื่อดูดซับแรงระเบิดและพอระเบิดระเบิดต้ม ไขมันในร่างของแฟตกัมก็ดูดซับแรงกระแทกไว้แต่มันยังไม่จบนะแฟตกัมได้ไล่ทุกคนออกห่างจากเขาเพราะตัวเขาจะเป็นต้องปลดปล่อยพลังทำให้สุดท้ายระเบิดมันก็ระเบิดอยู่ดีแต่อย่างน้อยการหน่วงเวลาไว้ของแฟตกัมมันก็ช่วยให้โคอิจิหนีรอดไปได้ส่วนแฟตกัมนั้นใช้ไขมันในร่างจนหมดทำให้ตอนนี้ผอมเพรียวต้องเติมไขมันซ้ำเพื่อจะทำงานต่อไปและตอนนี้คานิโกะกับแฟตกัมเป็นห่วงซึกุจิมากไม่รู้ว่าสถานการณ์ด้านนอกเป็นยังไงบ้างคานิโกะก็เลยบอกป๊อปโคอิจิและผู้จัดการร้านว่าให้รอนิดนะคะเดี๋ยวจะมาอธิบายทุกอย่างให้ฟังแต่โคอิจิกับป๊อปรอไม่ได้เนื่องจากซื้อตั๋วเที่ยวกลับเอาไว้แล้วหากกลับช้าเดี๋ยวพ่อแม่ด่าดังนั้นก็เลยฝากนามบัตรเอาไว้ที่เจ้าของร้านให้เจ้าของร้านเอาให้คุณคานิโกะทีหากต้องการสอบสวนอะไรก็ติดต่อมาได้แต่คนที่ได้นามบัตรนั้นได้เป็นสุโกจิทำให้สุโกจิงงเลยเพราะนามบัตรนี้ดันเป็นนามบัตรชื่อน้องตัวเองเอ้ามาโกโตะเกี่ยวอะไรด้วยวะสุดท้ายเหตุวุ่นวายในครั้งนี้ก็จบลงด้วยความค้างคาแต่หลังจากนี้ซวยแน่มาโกโตะโดนพี่มถามแน่ จากนั้นสุโกจิกลับบ้านไปก็เคสถามน้องเลยเรื่องของป๊อปว่าเกี่ยวพันกันยังไงแน่นอนว่ามาโกโตะก็ยอมตอบนะว่าป๊อปเนี่ยเป็นไอดอลในสังกัดแต่รายละเอียดอื่นๆและความเป็นส่วนตัวของป๊อปจังมาโกโตะจะไม่ยอมบอกเพราะคดีที่โอซาก้าป๊อปไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยแค่บังเอิญอยู่ตรงนั้นดังนั้นถ้าตำรวจไม่มีสิทธิ์สอบสวนอะไรป๊อปทำเอาสุโกจิเถียงไม่ออกเพราะมันเป็นเรื่องจริงถ้าตำรวจเองก็ลงความเห็นเอาไว้แบบนั้นว่าป๊อปกับโคอิจิเป็นแค่ผู้ที่โดนลูกหลงจากเหตุในครั้งนี้เท่านั้นสุโกจิก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นถามน้องสาวว่านี่จะว่าไปป๊อปไปยุ่งเกี่ยวกับผู้วิจิแลนเต้ไม่ใช่เหรอพี่ไม่สนับสนุนอาชญากรรมนะการใช้อัตลักษณ์โดยไม่รับอนุญาตถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดแต่มาโคโตะบอกว่าตอนนี้ป๊อปจังเน้นความเป็นไอดอลตอนนี้เธอใช้อัตลักษณ์ในการแสดงเท่านั้นดังนั้นเรื่องอื่นไม่เกี่ยวฉันคุมแล้วพี่อย่ามายุ่งสรุปคือสุโกจิสู้น้องไม่ได้เลยทางสุโกจิก็เลยเลิกตามเรื่องนี้ไปพักหนึ่งและไปสืบเรื่องตัวคนร้ายรวมถึงอัตลักษณ์ที่มันใช้โดยจากเหตุที่เกิดขึ้นสุโกจิมั่นใจว่าอัตลักษณ์ของมันนั้นคือการเร่งความเร็วสุโกจิก็เลยปรึกษากับอิเลเซอร์เฮดว่าอิเลเซอร์เฮดเคยเจอใครที่มีอัตลักษณ์คล้ายๆแบบนี้บ้างไหมอิเลเซอร์เฮดก็เลยบอกว่าเออเคยมันมีอยู่คนหนึ่งนะเป็นฮีโร่รุ่นเก่าชื่อโอคร็อกความสามารถของเขาคือการเร่งความเร็วส่วนถ้าไม่ตายเป็นการต่อยสี่บัตรในพริบตาขณะเร่งความเร็วทว่าตอนนี้อิเลเซอร์เฮดเปลี่ยนโอคล็อกในวงการมานานแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งนี้สุกาจิก็คิดว่าคนร้ายเนี่ยไม่ใช่โอคล็อกหรอกเพราะหากไปตามที่อิเลเซอร์เฮดเล่าโอคล็อกเนี่ยน่าจะอายุมากแล้วแต่คนร้ายที่สุกาจิเจอมันยังวัยรุ่นอยู่เลยคำถามคือไอหมอนี่เกี่ยวข้องอะไรกับโอคร็อกหรือไม่เพราะบางทีคนที่มีอัตลักษณ์คล้ายกันมันอาจจะเป็นลูกหลานเหลนโหลนที่มีอัตลักษณ์สืบทอดมาจากเครือญาติก็เป็นได้ไม่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งคืออัตลักษณ์เนี่ยคนละแบบแค่มีความคล้ายแต่ได้รับการฝึกฝนจากผู้ที่มีอัตลักษณ์คล้ายกันจนเรียกได้ว่าเป็นศิษย์อาจารย์ซึ่งข้อสันนิษฐานเรื่องนี้ดันเป็นความจริงเพราะคนร้ายที่สุกาจิปะทะด้วยนั้นเป็นลูกศิษย์ของโอคล็อกแต่ตอนนี้ผู้สุกาจิยังไม่รู้ ทั้งนี้มาด้านโคอิจิบ้าง โคอิจิพอกลับมาที่เมือง โคอิจิก็เริ่มออกปฏิบัติการ และปฏิบัติการในวันนี้คือการห้ามพวกเมกากอซิลล่า <laughs> ไม่ไปก่อความวุ่นวายที่โรงเรียนหญิงล้วน แต่ในตอนนั้นไอ้กลุ่มเมกากอซิลล่าที่ไปจีบหญิง มันก็รำคาญโคอิจิจึงทำการยิง missile ที่นิ้วใส่โคอิจิแม่งเลยทำให้โคอิจิยกมือมาบังไว้ด้วยความลนลาน และตอนนั้นนั่นแหละที่โคอิจิเพิ่งจะรู้ตัวว่ามือของเขาเนี่ยมันปล่อยอัตลักษณ์ออกมาจนสามารถดีด missile ออกไปได้ แต่ด้วยความงงบวกตื่นเต้นทำให้โคอิจิลืมหนีเลยโดน missile ของพวกเมกากอซิลล่ายิงใส่กระบาลร่วงในที่สุด แต่ missile พวกนี้มันไม่ระเบิดนะ เอาจริงมันคือแท่งเหล็กกันแหละ <laughs> แต่ก็เจ็บอะโคอิจิน็อกซึ่งป๊อปก็ตามมาดู และถามว่าเป็นอะไรไหมโคอิจิ และเพราะป๊อปมานี่แหละมันก็เลยทำให้บรรดาเมกากอซิลล่าที่กำลังกระสันอยากจะมีเมียได้ทำการเปลี่ยนเป้าจากโคอิจิมาเป็นป๊อปตันแทน ขอลายเซ็นหน่อยครับ ถ้าเป็นไปได้มาฝึกอึบอึบอึบกับพวกผมนะครับทำให้ป๊อปอะหลอนเลย ก็เลยต้องพาโคอิจิหนี <laughs> ทั้งนี้พอกลับไปบ้านโคอิจิก็แสดงวิชาให้ป๊อปดู ด้วยการเอากระป๋องวางไว้บนมือ จากนั้นก็ปล่อยอัตลักษณ์ออกมาทำให้กระป๋องเนี่ยมันเด้งออกจนป๊อปตกใจนะ เอ้าเมื่อกี้ทำอะไรอะโคอิจิก็เลยอธิบายให้ฟังว่าที่ผ่านมานั้นตัวเขานึกว่าอัตลักษณ์ลื่นไถลเนี่ยมันจะปล่อยออกมาต่อเมื่อร่างกายเขาสามารถยืนได้อย่างมั่นคง โดยการเอาร่างกายสามจุดแตะที่พื้น แต่ปรากฏว่าเรื่องนั้นอ่ะเขาเข้าใจผิดไปไกลเลย ทฤษฎีนั้นเป็นทฤษฎีที่เขาคิดเองเมื่อตอนเด็กเพราะกลัวจะลื่นล้ม แต่ในเมื่อตอนนี้โคอิจิมีอัตลักษณ์ดูด และอัตลักษณ์ลื่นไถลทำให้โคอิจิมีท่าใหม่นั่นคือการยืนสองขาและใช้อัตลักษณ์ดูดสร้างความมั่นคงให้กับขาทั้งสองข้าง จากนั้นมือที่เหลือก็ทำการฟาดอากาศด้วยอัตลักษณ์ลื่นไถลทำให้เกิดแรงอัดอากาศจากอัตลักษณ์ลื่นไถลพุ่งออกไปด้านหน้าจนกระจกแตก <laughs> แถมทำกระจกแตกแล้วยังมีหน้าโม้อีกนะ วันนี้แหละจะเป็นท่าโจมตีใหม่ของฉัน The Crawler Sumo Form ทว่าโคอิจิก็เล่นไม่เลิก จนไอแรงอัดอากาศไปโดนป๊อป ป๊อปก็เลยด่าแม่งเลย แล้วบอกว่าหยุดแบนค่ะท่านี้ขอแบน อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงๆและไร้ประโยชน์ ซึ่งโคอิจิก็ถามว่าไม่ได้เหรอ ป๊อปก็บอกว่าไม่ได้ นั่นแหละก็ตามนั้น ส่วนนักเคิลก็หายไปเลย ยังไม่โผล่มา ไม่รู้ตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไงบ้าง และหลังจากตีกับป๊อปเสร็จโคอิจิก็กะจะออกไปลาดตระเวน แต่เนื่องด้วยวันนี้ป๊อปมีการบ้าน ป๊อปก็เลยออกไปลาดตระเวนด้วยไม่ได้ โคอิจิก็เลยโซโล่เดียว ซึ่งก็มีเรื่องเลย เพราะวันนี้โคอิจิได้ไปเจอกับวิลแลนปลาหมึกที่มันกำลังคลุมคลั่ง และเนื่องด้วยโคอิจิคนเดียวจะรับมือมันเนี่ยก็คงไม่ไหว โคอิจิก็เลยกะจะรักษาระยะห่าง แล้วก็ล่อให้มันไปที่อื่น เพื่อที่ประชาชนจะได้ปลอดภัย แต่ปรากฏว่าการทิ้งระยะห่างไม่ได้ผล เนื่องจากไอ้หมึกเนี่ยมันต่อยกำแพงจนมีเศษปูนแตกออกมาเพียบเลย ไม่ใช่เศษปูนนั่นแหละเวียงใส่โคอิจิทำเอาโคอิจิร้องลั่น เฮ้ยขี้โกงอะโจมตีระยะไกลได้ไงวะ โคอิจิก็พยายามหนีเลย สรุปล่อได้แต่ไม่ใช่แบบที่คิด <laughs> ได้โคอิจิก็หนีเข้าไปตามตรอกซอกซอยไปเรื่อยโดยมีไอ้เจ้าปลาหมึกเนี่ยตามมาอย่างไม่ลดละแถมปาหินมาด้วยซึ่งไอหินที่ปามานั้นมันก็กระเด็นไปเข้าร้านของพี่น้องฮอตตะสองคาเมนไรเดอร์เพื่อนของคามะยังวินแลนด์ตั๊กแตนที่เคยถูกจับตัวไปก่อนหน้านี้ตอนนี้คามะยังอ่ะได้ปล่อยตัวออกมาแล้วนะเพราะแบบนั้นเลเซอร์เฮดก็เลยใช้ร้านของพี่น้องฮอตตะเป็นฐานมานั่งจิบกาแฟก่อนไปทำงานและพอมีเศษหินกระเด็นเข้ามาอีเลเซอร์เฮดก็งงมันเกิดอะไรขึ้นวะจากนั้นโคอิจิก็ตามมาติดเพราะบอกว่าขอโทษนะครับเศษหินเมื่อกี้เนี้ยวินแลนด์ปลาหมึกมันโยนมาครับทุกคนหนีเร็วแต่พอโคอิจิเจอหน้าอีเลเซอร์เฮดโคอิจิก็ตกใจอาจารย์หมอนี่มันอีเลเซอร์เฮดคนที่เคยสู้กับอาจารย์นี่หว่าโคอิจิก็กล่าวว่าชิงแล้วแต่อีเลเซอร์เฮดบอกว่าเดี๋ยวก่อนนายอะถ้าจำไม่ผิดนายคือสู้ชีวิตแมนคุโรแมนใช่ไหมแต่โคอิจิยังไม่ทันตอบอะไรไอ้เจ้าปลาหมึกอะมันก็มาแล้วและมันดันเล็งเป้าไปที่นักเรียนผู้หญิงสองคนทำให้อีเลเซอร์เฮดพุ่งเข้าไปโจมตีเจ้าปลาหมึกโดยการใช้ผ้าพันแขนของมันไว้จากนั้นก็ทำการลบอัตลักษณ์แต่ปรากฏว่าลบไม่ได้แสดงว่าเจ้านี่เป็นวิลแลนดัดแปลงอีเลเซอร์เฮดก็เลยเปลี่ยนวิธีจากการลบอัตลักษณ์เป็นการมัดด้วยผ้าและผ้าเนี้ยมันแข็งแกร่งมากไม่ใช่ว่าจะดิ้นออกมาได้ง่ายๆอีเลเซอร์เฮดจับกลุ่มวิลแลนเสร็จสิ้น ซะที่ไหนล่ะอยู่ดีเจ้าวิลแลนมันงอกแขนขึ้นมาอีกสองแขนเราเจ้านี่มันคือวิลแลนลูกผสมระหว่างปลาหมึกทาโกะกับหมึกกระดองทำให้มันมีสิบแขนและอิเลเซอร์เฮดพลาดนิดเดียวเจอดีเลยเจ้าปลาหมึกมันฟาดอิเลเซอร์เฮดจนไหลหลุดได้รับบาดเจ็บค่อนข้างหนักทำให้ตอนนี้ยังขยับตัวไม่ได้ส่วนเจ้าปลาหมึกนั้นมาพุ่งไปโจมตีอิเลเซอร์เฮดแล้วแต่ในตอนนั้นนั่นเองโคอิจิก็พุ่งขวางหน้าเจ้าปลาหมึกไว้แล้วใช้ฮาโดเคน <laughs> โจมตีใส่เจ้าปลาหมึกก็ไอ้ท่าใหม่ของโคอิจินั่นแหละทำให้ปลาหมึกมันโดนกระสุนอากาศของโคอิจิกระเด็นไปถามว่าแรงไหมมันไม่แรงหรอกอารมณ์ประมาณโดนลูกบาสอัดหน้าแต่มันก็จะพอถ่วงเวลาได้บ้างนะเพราะจากนั้นพี่น้องฮอตตะสองคนก็เข้ามาช่วยอีกแรงทั้งคู่เนี่ยใช้ทริกเกอร์แต่เป็นตัวที่รับอนุญาตมาจากอิเลเซอร์เฮดแล้วเอาไว้ใช้ป้องกันตัวจนทั้งคู่นั้นแปลงร่างกลายเป็นหมายหนึ่งและหมายเลขสองจากนั้นก็กระโดดไรเดอร์ไม่ใช่ฮอตตะคิกใส่เจ้าวิลแลนปลาหมึกปลาหมึกโดนเต็มๆแต่ไม่เป็นไรสถานการณ์ตอนนี้แย่เต็มทนพี่น้องฮอตตะเลยหันมาพูดกับอิเลเซอร์เฮดว่านี่นี่ป้องกันตัวนะเว้ยพวกฉันไม่ได้แปลงร่างไร้สาระนะนี่เป็นการป้องกันตัวจริงไหมคุณโรแมนซึ่งโคจิก็บอกว่าครับครับป้องกันตัวครับทั้งนี้อิเลเซอร์เฮดก็บอกว่าช่างแม่งพวกมึงเหอะเอาเป็นว่าเฮ้ยคุณโรแมนไอ้ท่าเมื่อกี้ยังปล่อยได้อีกไหมแต่โคจิพอได้ยินก็บอกว่าผมเดอะครอเลอร์ครับปล่อยอะปล่อยได้ครับแต่ได้ตีไม่เข้าถ้าจะเพิ่มความแรงต้องยืนให้มั่นและโจมตีในระยะประชิดครับได้อิเลเซอร์เฮดก็เลยบอกว่าเอองั้นเอาตามนั้นแต่ตอนนี้ยิงล่อไปก่อนฉันมีแผนแล้วจากนั้นอิเลเซอร์เฮดก็ถามพี่น้องฮอตตะว่านี่สองไรเดอร์แถวเนี้ยมีที่ว่างที่มีคนว่างไหมเจล่อมันไป ด้านพี่น้องฮอตตาก็บอกว่ามีมันมีนะแต่ไม่อยากพาไปเลยอะแต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้ซึ่งสถานที่ที่พี่น้องฮอตตาบอกนั้นก็คือโกดังเก็บของที่ตอนนี้ขามายังพักผ่อนอยู่นั่นเองขาเนี้ยไม่อาละวาดแล้วนะแต่เนื่องด้วยกลับร่างเดิมไปได้ก็เลยต้องอยู่ในร่างนี้และโกดังแบบเนี้ยสบายสุดสำหรับแกแล้วและพอขามายังเจอพี่น้องฮอตตามาขามายังก็งงเอ้ามาทำอะไรมาเยี่ยมเหรอแต่โทรบอกกันหน่อยดิบุกเข้ามาแบบเนี้ยมันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะและจากนั้นทั้งโคอิจิไทเลสเฮดก็ตามกันมาเต็มจนขามายังบอกว่าเออพวกแกทำอะไรก็เรื่องของเองแต่รีบออกไปด้วยล่ะมันเกะกะฉันจะดื่มชาทว่าพอขามายังกลับไปนั่งเพื่อจะดื่มชาเท่านั้นแหละไอ้ปลาหมึกมันก็โผล่มาทำเอาเศษหงเศษหินกระเด็นไปทั่วและเศษหินนั้นมันไปโดนแก้วชาของขามายังจนแตกขามายังเดือดปุดๆแล้วเข้าไปสู้กับไอ้ปลาหมึกแม่งเลยตอนนี้กลายเป็นศึกไคจูไปแล้ว <laughs> พี่น้องฮอตตาเชียร์เลยเอาเลยตัดแขนแม่งเลยขามายังแต่ปรากฏว่าขามายังสู้ไม่ได้เลยจนพี่น้องฮอตตาบอกว่าขามายังเนี่ยกระจอกกว่าที่คิดแฮะแต่พอมีขามายังอีกคนหนึ่งเอเซเฮดก็ดำเนินการตามแผนได้ง่ายยิ่งขึ้นโดยเอเซเฮดบอกว่าพี่น้องฮอตตาดูความสนใจของมันเอาไว้เร็วพอได้ยินแบบนั้นสองพี่น้องก็โดดไปโดดมาแบบคาเมนไรเดอร์ทำให้เจ้าปลาหมึกอะมันงงว่าทำอะไรกันวะส่วนเอสเฮดนั้นอาศัยจังหวะที่ปลาหมึกมันงงทำการใช้ผ้ารัดตาจนปลาหมึกมันมองไม่เห็นจากนั้นขามายังที่ตัวใหญ่สุดก็ล็อกหลังมันเอาไว้สุดท้ายก็ปิดท้ายด้วยโคอิจิในการใช้คาเม ฮาเม ฮา พลังคลื่นเต่ายิงใส่เจ้าปลาหมึกในระยะประชิดโดนขนาดนี้ไปต้องน็อกแน่นอน ที่ไหนได้แม่งไม่เป็นอะไรเลยแถมโมโหจะคลั่งด้วยทำให้โคอิจิต้องวิ่งหนีไปรอบโกดังแต่นี่แหละตามแผนอิเลสเฮดเลยอิเลสเฮดบอกโคอิจิว่าล่อมันออกไปด้านนอกและในจังหวะเดียวกันนั้นสองพี่น้องฮอตตะรวมไปถึงอิเลสเฮดก็โดดออกไปด้านนอกด้วยพร้อมกับขึงผ้าตัวเองให้กลายเป็นตาข่ายดักทางออกเอาไว้พอเจ้าปลาหมึกมันออกมาก็โดนตาข่ายของอิเลสเฮดเต็มเต็มการจับกุมเสร็จสิ้นรอบนี้จับได้แล้วอิเลสเฮดก็สั่งให้โคอิจิเนี่ยโทรหาตำรวจเลยแต่ในตอนนั้นอยู่ดีขามายังก็ทำเรื่องมาได้ไปมีเรื่องกับเจ้าปลาหมึกจนทำให้เหล็กระเบียงที่เลสเฮดเทรัดเจ้าปลาหมึกไว้มันทนน้ำหนักเจ้าปลาหมึกไม่ไหวจนพังลงมาจากนั้นก็วุ่นวายเหมือนเดิมเพราะเจ้าปลาหมึกมันหนีไปได้ทำให้เอสเฮดพี่น้องฮอตตะและโคอิจิต้องตามเจ้าปลาหมึกไปอีกรอบ ทว่าเจ้าปลาหมึกนั้นได้หนีไปอย่างทิศทางของชายลึกลับและชายลึกลับเนี่ยได้รับคำสั่งมาให้ไปเก็บตัวอย่างของไอ้เจ้าปลาหมึกนี้ทำให้พอเจอปลาหมึกปุ๊บชายลึกลับก็ใช้เร่งความเร็วต่อยเจ้าปลาหมึกไปแปดหมัดรัวปลาหมึกร่วงทว่าเจ้าปลาหมึกเดี๋ยวไปทะลึ่งโยนหินใส่หน้าของชายลึกลับจนชายลึกลับอ่ะโมโหชายลึกลับจึงใช้เร่งความเร็วเกินขีดจำกัดของร่างตัวเองทำการโจมตีเจ้าปลาหมึกจนปลาหมึกมันปางตายแต่ชายลึกลับก็บาดเจ็บหนักเช่นเดียวกันเนื่องจากเคลื่อนไหวเกินความสามารถของร่างกายกล้ามเนื้อทั้งร่างเนี่ยเลยฉีกแต่ไรแค่ห้าวิชายลึกลับก็สามารถใช้เร่งความเร็วได้อีกรอบคราวนี้แหละชายลึกลับกะจะขยี้หัวเจ้าปลาหมึกเลยแต่ในตอนนั้นโคจิก็โผล่มาแล้วบอกว่าคุณคนนั้นอันตรายครับไอ้เจ้าปลาหมึกนั้นอันตรายรีบถอยห่างเร็วและพอชายลึกลับเห็นว่าโคจิมาเขาเลยใช้เร่งความเร็วหนีจากไป ทำให้พอพวกโคอิจิมาถึงพวกโคอิจิก็งงมากว่าเฮ้ยทำไมปลาหมึกมาอยู่ที่นี่แล้วนอนแอ้งแม้งแบบเนี้ยโดนอะไรไปเนี่ยสรุปเจ้าปลาหมึกก็ถูกจับได้แต่ก็ยังไม่มีใครรู้อยู่ดีว่าใครเป็นคนอัดมันได้ขนาดนี้ส่วนโคอิจินั้นที่ก่อนหน้านี้เรียกเอเรเซอร์เฮดมาโดยตลอดวันรุ่งขึ้นเจอปุ๊บก็ทักทายเลยสวัสดีครับคุณเอเรเซอร์เฮดเมื่อวานเนี้ยเหนื่อยหน่อยนะครับทอป๊อปถามว่าไปทักเขาทำไมโคอิจิก็เลยบอกว่าอ่าน่าน่าน่าเมื่อวานเนี้ยเพิ่งจะได้รู้จักกันนะคุณเอเรเซอร์เฮดแต่พอโคอิจิมองหน้าเอเรเซอร์เฮดเอเรเซอร์เฮดก็มองหน้าโคอิจิแบบเรียกกูไหมวะทำเอาโคอิจิคุยกับป๊อปเลยคุณเอเรเซอร์เฮดน่ากลัว ส่วนด้านซึกาอุจิที่มากับเอเรเซอร์เฮดก็พูดกับเอเรเซอร์เฮดว่านี่รู้จักเหรอเอเรเซอร์เฮดก็เลยบอกว่าไม่อะคงทักผิดคนมั้งจากนั้นก็จบตอนที่สี่นะครับซีซั่นสองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะเนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่ได้ลากเข้าเนื้อเรื่องยาวดูเพลินๆเป็นตอนเนี่ยพอได้ไม่ได้แย่และก็ไม่ได้ดีมากนะครับเออจะว่าไปทุกคนคิดว่าเอเรเซอร์เฮดจำโคอิจิได้ไหมแอดคิดว่าจำได้นะแต่ทำเป็นไม่รู้จักเพราะข้างๆมีสกอยจิอยู่อะไรประมาณนั้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันคิดยังไงก็พิมพ์คุยกันได้นะครับแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ